เดือนนี้ผมเจอโปรมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วอะครับ <laughs> ผมโคตรท้อเลยอ่ะ ขอกำลังใจจากคนดูทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อือหือ
เฮ้ยพี่หลังพี่
ตายตายตายไปเลยไปเลยไปเลย
เออแล้ว หลังพี่
ต้องละ แต่มันยังตายอยู่เพื่อนมันน่าจะหนีไปนั่นแหละ
หนีหนีมาสองตัวผมเห็นอะมันมีตัวหนึ่งผมยิงเจ็บจัดเลยข้างล่าง ค้างอีกอะ
เจ็บมากเจ็บมาก
อ๋ออ๋อเป็นไรค้างวะ สงสัยเห็นว่าเข้าช้าหรือเปล่า
อ๋อมันเจอคนหรือเปล่า เจอคนแล้วแบบไม่มีของพอดี นั่นไงแล้วพี่ว่าแล้วเจอคน
นะ มาแล้ว
ตรงห้องน้ำหลังห้องน้ำมีอีก
อะไร โอ้โหโดดไม่ติดอีกโอ้ยท้อ อุ๊ยอุ๊ย มันไม่โผล่นี่อุ้ย
อุ้ย
โหโหโห
ไม่น่าเอา
เหี้ยแล้ว
รูปได้ไหมพี่ต้าโอ้ยทำไมคมขนาดนั้นนะ
คมจริงพี่
มีไอ้วอล
อุ้ยอุ้ย
อู้
ผม
คมจังวะ
อ่า
เฮ้ยอ่า <laughs> รู้เรื่องเลยพี่
<laughs>
รู้เรื่อง
อุ้ยดูดูดู
โอ้ยไม่คมจังวะ
ดูไว้นะครับโอ้ทุกคนก็ดูไว้นะครับแคนแคนใครครับผม
เออถือว่า
แคนใครครับนี่นี่นี่แคนใครครับแคนนะครับ
โอ้โหชัดเจนนะไอ้พวกเนี้ย
ฟรี
ดูครับ
ฮ่าแต่
ไฟ
ดูไว้ครับแคนใครไว้ครับโอ้ โอเค สี่สิบ Oh my gosh
ถึงว่าเนี่ยทำไมคมจัง
<laughs> คมแปลกๆนะ
ผมคม ผมจังเลยนะ โอเคครับทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกตาหนึ่งนะครับตอนนี้พี่ต้าดาวนะฮะผมก็ปอนตายไปแล้วแต่ตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิปนะฮะก็คือผมคุยใน Discord แต่ผมปิดไมค์ปิดลำโพงไว้นะครับตอนนี้ก็บาสกำลังหนีนะฮะทุกคนดูไว้ดีๆนะครับคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องซวยมาเจอโปรด้วยแล้วแบบเขาไม่มีมาตรการแก้หรอแบบว่าถ้าตาไหนเจอโปรแล้วแบบว่าจะตรวจจับโปรแล้วทำให้ rank คนที่โดนโปรยิงลบน้อยอ่ะคืออย่างนี้มันแบบเก็บมาทั้งชีวิตเก็บมาแบบล้านปีเก็บมายังเหนื่อยแล้วสุดท้ายก็ต้องมาลบเพราะโปรเนี่ยนะแล้วผมเจอบ่อยมากตอนนี้พี่ต้าโดนยิงอีกแล้วฮะ มันเหมือนไล่ตามยิงไอ้บาสขึ้นรถไปนะครับพี่ต้าดาวไปแล้วดูนะฮะทุกคนไอ้บาสขี่รถดูดูดูมันล็อกมันล็อกรถไอ้บาสเลยฮะดูฮะทุกคนมันล็อกรถเลยไม่ไปดิครับรถไม่ไปดิครับลงมาเรียบร้อยเด้งออกด้วยนี่ไงเล่า ไปจุกจุกฮะผมบอกเลยลบสี่สี่นะครับยังจุกโอ้ไอ้เหี้ย คุยทำไมกูเจอโปรทุกวี่ทุกวันเลยวะ
พี่ถึงว่าทำไมมันอยู่บนเขาแล้วมันมาลงรถปุ๊บแล้วมัน warp มาหาเฉยเลย มัน warp มาหา
ว้า
Yeah.
กูกูวิ่งไปแล้วนะ
โอเคเลยอีเหี้ยอีกแล้วเหรอ
โอ้ยสัตว์เอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์สามพันแล้วกูกลับมาสองพันเก้าอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไปเล่นกับใครมันชอบเอาโปรมาแบกวะ
โอ้ย ไม่เลย โอ้พระเจ้าเลยเนี่ยเยี่ยพระเจ้า
เฮ้ยทุกคนทำไมเดือนนี้ผมเจอโปรเยอะมากเลยครับถ้าใครที่ดูผมเนี่ยจะรู้ว่าเดือนนี้ผมลงคลิปที่ผมเจอโปรเยอะมากๆเลยครับไม่รู้ทำไมนะฮะคือแบบว่าโคตรเซ็งเลยฉะนั้นแล้วฝากทุกคนกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเจอแต่โปร <laughs> โคตรเสียใจเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาลงสถานที่เดิมนะฮะรู้สึกว่าพี่ต้าจะยิงใครก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้แต้มหัวค้างคาวขอหาปืนก่อนนะครับโอเคอุ๊ย เอ็ม พี สี่สิบ สวยครับทุกคนคือผมขอฝากสำหรับไอ้พวกที่มันรู้ตัวและก็เผลอๆมันอาจมาดูคลิปนี้นะฮะว่าเพื่ออะไรใช้โปรเพื่ออะไรอยากขึ้นแรงไปเอาเสื้อหรือว่าฝีมือไม่มี ถึงผมจะเล่นไม่เก่งแต่ผมก็ไม่เคยใช้โปรนะครับใครที่เห็นด้วยกับการที่ใช้โปรเนี่ยว่ามันไม่ดีก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับตายดิตายดิครับเอ้ยมันมีอีกตัวอยู่ข้างบนขอตามนี้ก่อนเรียบร้อย โอ้ใครไม่เห็นด้วยกับการใช้โปรนะครับแบบว่าคิดว่าไอ้พวกใช้โปรคือไก่อะก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ <laughs> เสียใจเลยคือเก็บแต้มมาเป็นล้านปีอะเพื่อมาให้โปรเอามาลบสี่สิบห้าสิบมันใช่เหรอวะเฮ้ยแต่มีคนอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยทำเลยเอ้ามันนึกว่าผมอยู่ตรงนู้นแน่เลยสาวน้อยขอโทษนะแฟนนาย โอ้โห แฟนเขาเราก็รัก <laughs> หยอกหยอกหยอกแต่ผัวนายตายไปตั้งแต่แล้วอ้าวโอ้โหโอ้โหโปรอีกวะเนี่ยโอ้ระแวงไปหมดแล้วครับทุกคนเจอใครก็จะคิดว่าโปรไปหมดแล้วตอนนี้ โอ้ผมระแวงมากเลยฮะ ยาก็ไม่มีเวรแล้ว ยาก็ไม่มีอีกแล้ว ตอนนี้เจอใครนี่นึกว่าก่อนเลยโปรหรือเปล่าวะนะครับใช่ไม่ใช่ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะเจอจนแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะ คือเก็บแรงมาขึ้นตาละยี่สิบยี่สิบห้าโดนโปรค่าทีลบทีตาละสี่สิบห้าสิบมันใช่หรอวะ มันใช่เรื่องหรอ มันใช่เรื่องที่คนดีๆอย่างผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ปะเนี่ย <laughs> โอ้ยยิงกันอยู่พี่ต้าไหวปะน่ะ รู้สึกว่าพี่ต้าจะเจอโจทย์ตึงนะฮะโอเคครับตอนนี้มียาหนึ่งกล่องไอวอลสองลูก น่าจะพอช่วยเหลือเอ้ยมีคนนี่ว่ามาดิครับไก่อันเนี้ยตัวนี้ตัวนี้ไก่ตัวนี้เหมือนจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าเป็นเพื่อนไอ้นั่นวะทำไมเป้าไม่ล็อกเลยอะ ออกมาออกมาเร็วๆเออสวยสวยขอค่าหน่อยโอ้ไม่หัวเลยชื่อพายน่าจะผู้เล่นใหม่นะครับถ้าเขียนชื่ออะไรแบบนี้แล้วตามด้วยเลขอะไรมั่วๆนี่ส่วนมากจะเป็นผู้เล่นใหม่นะฮะ โอเคครับโอ้แต่ก็ดีที่ไม่เจอโปรอะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขอฟาร์มก่อนนะรู้สึกว่าพี่ต้าน่าจะเคลียร์คนแล้วนะเนี่ยฟาร์มสบายเลยตรงนี้ มาครับทุกคนเรามาต่อกันที่หอดูดาวที่ประจำ ว่าจะมีใครหรือเปล่าเฮ้ยคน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 เดี๋ยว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 เปิดเปิดพอหอมปากหอมคอเฮ้ยเดี๋ยวผมรอพี่ต้ามาฆ่าดีกว่าไม่รู้ว่าพี่ต้าได้คิวหรือยังไม่ได้นะครับเอารอก่อนรอก่อนพี่ต้าขึ้นมาเร็วพี่พี่ต้าขึ้นมาเร็ว เออในการเล่นแรงเนี่ยจังหวะไหนเราแบ่งคิวให้ทีมได้เราก็แบ่งนะฮะมันจะได้บวกแบบบวกบวกบวกเท่าเท่ากันนะครับเอาพี่ต้าต่อเลยแล้วพี่ไปเข้าไปฆ่ามันเออเรียบร้อยอีกตัวหนีไปไหนเนี่ย
Okay.
ขอซ้ำนะฮะเราก็ซ้ำเอา damage ก็ได้นะครับเพราะว่าต่อให้ได้ที่หนึ่งแต่ว่าเราได้ kill น้อยหรือว่า damage ไม่ถึงเนี่ยเราก็จะบวกไม่เต็มนะฮะคือผมฆ่าไปสามแล้วไงกลัวพี่ต้ายังไม่ได้เปิดตาล่าไม่รู้ว่าพี่ต้าฆ่าไปกี่ตัวแล้วนะครับ แล้วนี่มันโดดหนีมาแถวนี้หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวขอมาเช็คก่อน ไม่น่าจะใช่นะครับแล้วใครใช้เครื่องดีดวะอ๋อน่าจะเป็นไอ้แถวแถวตี้แรกที่มันโดดมาแน่เลยที่พี่ต้าไล่ยิงอยู่นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าวงดีกว่าแถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับไอ้ตัวนั้นรอดเฉยเลยโอ้ท้อ มาครับทุกคน red zone เกิดแถวนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย scope ไปเจอคนว่ะนี่ไงเรานี่ไงเราโอ้เมื่อกี้ scope ไปเจอคนพอดีฮะทุกคน แม่ถึงว่าเห็นอะไรแวบๆใช่ตัวที่หนีมาหรือเปล่าวะแต่มันไม่น่าจะวิ่งเร็วขนาดนี้นะครับ อยู่บนบ้านแอล ก็มาดิครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นอยู่ปะเนี่ยเป็นปะวะ จ้าเอเบบีเฮ้ยเสียงพี่ต้ายิงตรงนู้นเอ้าไอตัวนี้หายไปไหนอ๋ออยู่ตรงกำแพง มันโดนตรงอื่นยิงด้วยอ้าวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกระบองฟาดเฉยนี่นะโอ้ยดีนะใครยิงมันเจ็บไปแล้วโอ้โหแปลกระบองฟาดไว้เฉย จะบ้าตายฉันจะบ้าตาย <laughs> เฮ้ยมีตัวอยู่ตรง ไอ้โรงรถนะฮะเดี๋ยวปล่อยพี่ต้ายิงไปก่อนเราเอาซองควงก่อนนะฮะ เกือบตายไปแล้วเมื่อกี้เนี้ยถ้าผมตายนี่พี่ต้าช่วยไม่ทันเลยเนี่ย โอ้โห เราประมาทใครไม่ได้จริงๆฮะถึงว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะฮะพี่ต้ากำลังยิงอย่างนัวเนียกระโดดยิงไม่ติดนะฮะเป้าไม่ล็อก ไปพี่ต้าฆ่าเลยผมรู้ว่าพี่ชิวๆอยู่ละ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูเนินบนให้นะครับ โอเค ตอนนี้ของเราก็มีพอเล่นนะไอวงไอวอเฮ้ยคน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 เอามาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยเปิดหัวไปเม็ดนึงเปิดหัวไปเม็ดนึงโคโน่นี่ไงเล่าไอวอไปโคโน่เหรอจะเอ๋หยอกไปทีนึงโอเคครับโดนออกมานี่นะ เรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยผมเล่นตีสามมาเนี่ยทำไมเจอผู้เล่นใหม่แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่เจอผู้เล่นใหม่มันจะได้แรงขึ้นง่ายๆหน่อยนะฮะเจอตึงเจอโปรมามากแล้วเออขอเจอแบบสบายชิวๆนะฮะ แต่มันไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือคนที่เล่นไม่เก่งแทบซะทีเดียวนะเพราะว่าแมตช์หนึ่งเนี่ยมันต้องมีคนที่เล่นเป็นและเป็นงานอยู่หลายตี้อยู่เรื่องนะฮะแต่แค่ผมยังอาจจะไม่เจอไง โอเคครับทุกคนโดนเหลือง โอ้โหมีคนหรือเปล่าวะมีข้างล่างแต่ตรงนู้นมีคนจะมาเอารถเหรอจะมาเอารถเหรอคะจะมารถเหรอคะติดหัวไปเม็ดนึงนี่แน่ตัวแตกไปสับฮึสกอยโอ้โหดูตั้งชื่อแต่ละชื่อโอ้ปะโถทางโอ้โหข้างล่างโคตรเยอะหู ข้างบนดูก็มีนี่ไงเรานี่ไงเราต่อตัวไปเหลืองๆโอเคครับทุกคนเดี๋ยวใครอยากเห็นกระโดดยิงหัวมั่งกดไลค์กดไลค์มาผมจะทำกระโดดยิงหัวให้ดูถ้ามันยืนอยู่นิ่งนะมันโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอหามุมก่อน ตรงนี้ต้นไม้มันบังนะฮะ ต้นไม้บังแล้วแบบว่าผมแบบกะไม่ค่อยถูกนะครับเออตรงนี้ตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่กดไลค์ยังทุกคนกดไลค์แล้วใช่ไหม ผมฝึกมาจนพอทำได้แล้วครับโอ้โหเรียบร้อยแตกไป แตกไปซ้ำเลยเฮ้ยทุกคนคนที่ชื่อนามิสี่คูณร้อยนี่ผมสังเกตดูทำไมค่าเยอะมากเลยฮะนามิสี่คูณร้อย โอเคเดี๋ยวเจอกัน มาดูกันซิว่าของนายมีอะไรบ้างโอ้ไอวงไอวอน่ารักจริงเชียวเราชอบคนมีไอวอนะ <laughs> ตอนนี้เหลืออีกสิบคนนะครับเอ้ยพี่ต้ายิงกับใครอยู่อ่ะ เฮ้ยใจเย็นพี่ชายหนีออกมาก่อนเออหนีหนีมาพี่เดี๋ยวแต้มเติมเอง เดี๋ยวแต้มเติมให้เดี๋ยวแต้มเติมให้อยู่ในไหนวะน่ะเฮ้ยมันอยู่นี่ไงมันอยู่ตรงข้ามอันแน่นี่นี่ไงเราสองนัดไม่ตายนี่นี่ไงเราไอวอไปโอเคครับทุกคนหูมีตัวมีตัวบนเสือกเอานี่ไปก่อนแหมไม่จำหัวมีข้างบนกระโดดยิงติดหัวไปเม็ดนึงหูติดหัวเม็ดนึงแล้วพี่ต้า โอเคครับโอเคครับใจเย็นใจเย็นพี่มันอยู่ high ground มันอยู่ high เราอยู่กลางอยู่ข้างบนตรงนั้นก็ดีอยู่แล้วจะวิ่งหนีขึ้นทำไมวะนายไม่เข้าใจเลยจริงๆให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดฉันนั้นเคยเจอมา <laughs> ยอมให้เธอเป็น my queen ให้เธอเป็น queen ของฉันคนเดียวและฉันก็คือราชาแต่เธอดันไปกับโจรสลัดที่ยศมันแค่กะลาสีฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติให้เธอพร้อม <laughs> อะไรวันเนี้ยเล่นเกมไปเล่นเกมมาโยงไปร้องเพลงเฉยเลย <laughs> ตอนนี้เก้าคิวแล้วครับเอาเรื่องเอาเรื่อง แต่ว่ามันมีคนฆ่าเยอะอยู่อะ โอเคครับทุกคนเหลือเจ็ดคนแล้วเอ้ยตรงนู้นมีคนระวังนะพี่ต้าผมจะเลี่ยมยิงมันนี่ไงล่ะโอ้โหยิงโคตรเจ็บยิงเจ็บมากโอ้โหดูมันโถมดูมันโถมโอ้ยโถมอะไรขนาดนี้กระโดดยิงหัวเรียบร้อยแตกไปโอ้ยพี่ต้าผมโดนมันสวน โอ้ยผมกระโดดยิงหัวติดอีกแล้วฮะทุกคน แหมนี่ขนาดฝึกได้ไม่กี่วันเองนะเนี่ยมันอยู่ที่จังหวะจริงๆฮะถ้าเราทำเร็วไปมันก็ไม่ไม่ติดนะครับมันต้องแบบว่ากระโดดให้หัวใกล้ๆสุดข้างบนก่อนค่อยยิงนะฮะ เอาเราจะรีบดันให้วอไปถึงไหนเราปั๊มยากันแล้วหรือยังพวกนายอ่ะ มีตัวผู้หญิงอยู่ตรงนั้นนะฮะ โอ้ยตัวนี้เป็นงานตัวนี้เป็นงาน ใช่นามิสี่คูณร้อยปะนี่ นามินี่น่าจะชื่อผู้หญิงอยู่แล้วนะฮะ ใช่ใช่มีสี่คูณร้อยอยู่คนหนึ่งในแมตช์เนี้ย รู้สึกว่าผมจะเจอตึงท้ายเกมแล้วล่ะครับคุณผู้ชม ขอกำลังใจด้วยนะฮะ โอเคครับมีตัววิ่งเข้าบ้านแตกไปแต่ว่าผมขอดูตรงนี้ก่อนให้เคลียร์นะฮะ โอเคพี่ต้าระวังนะผมพี่ต้าเจ็บจัดเลยอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนั้นหรอเฮ้ยเป้าไม่ล็อกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโหโหสวนสวนโอ้โห เกาะจะแตกเกาะจะแตกครับทุกคนโอ้ไม่ใช่เกาะจะแตกเกาะแตกไปแล้วโอ้โหเกือบเป้าผมไม่ล็อกด้วยนะฮะเมื่อกี้เนี้ย เฮ้ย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  นึกว่าจะไม่ค่อยเป็นงานนี่มันเป็นงานขนาดนี้เลยนี่ว่า เจอตึงเฉยครับทุกคน เจอตึงอีกแล้ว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 พี่ตายิงใครอยู่นะมีคนตรงรั้ว มีคนตรงรั้วแล้วก็หน้าผมก็มีนะพี่ชายนี่ไงนามิสี่คูณร้อยแน่เลยนี่ไงเล่าก็มาดิครับน่าจะใช่นะ ผู้หญิงอ่ะผู้ชายห่าอะไรจะชื่อนามิ เดี๋ยวขอเหลี่ยมตัวนี้ก่อนนะ พี่ต้าระวังนะพี่เป็นงานหมดเลยอ่ะที่เหลือ ผมบอกแล้วนะถึงตาไหนจะเจอผู้เล่นใหม่หรือว่าคนเล่นไม่ค่อยเก่งนะแต่มันต้องมีตี้ตึงอยู่แล้วก็แบบผมละหนึ่งอ่ะแล้วแล้วไอ้ตี้นามิอีกหนึ่งอ่ะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงคมมากหรือว่าผมไม่มีเกาะ แต่นายไม่สามารถพรากชีวิตเราไปได้หรอกมีแค่ยมทูตเท่านั้นเอ้ยพี่ต้าดาวเดี๋ยวขอไปชุบก่อนชุบได้นะน่าจะชุบได้ไม่มีใครพากผมไปได้นอกจากยมทูตเท่านั้นโอเคครับ ได้อยู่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  เรียบร้อย มันยิงกันนัวเนียมากเลยฮะโอเคครับเดี๋ยวผมขอเลี่ยมเชิงตรงนี้ก่อนนะ หูยนามินั่นไงนามิสี่คูณร้อยคิวยับเลย ไม่หยุดไม่หย่อนคนนี้น่าจะตึงจริงโอเคครับทุกคนนี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วแต่ว่ามีตัวซ้อนอยู่ตรงนู้นนะฮะมีตัวอยู่ตรงนู้นอีกนามิฆ่าอีกแล้วเกิน ให้นามิเกิน เราคงได้เจอกัน โอเคครับวงบีบเข้าตรงนี้เฮ้ยนามิใช่ไหมวะใช่ใช่ไหมวะล่วงไปดิใช่อุ้ยซ้ำไม่ได้ผัวเขาดูผัวดูโอ้ยระเบิดโอ้โหปืนระเบิดผัวดูเหรอนามิหืม หืมใช่ไหมวะผมว่าใช่นั่นไงนามิสี่คูณร้อยมาครับทุกคนเปิดโครโนดื้อๆเลยระเบิดสวยเรามีระเบิดกี่ลูกสิบลูกเอาไปกินเอาระเบิดไปกินสิบลูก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 เอาไปกิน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 โคโน่เหรอโคโน่เหรอโคโน่เหรอ <laughs> โอ้โห โอ้ตึงจริงอะ โอ้ <laughs> ซ้ำหน่อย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  <laughs> เขาคงโมโหอะ <laughs> หยอกหยอกแม่ขำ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 แม่เห็นค่าเยอะตีตึงแต่ผมยอมรับในความตึงของเขาจริงนะฮะโอเคแรงบวกหลังจากที่เจอโปรมาหลายตรงหลายตานะครับ หุยเขากดไลค์ให้ด้วยมีคนกดไลค์สองคนด้วยน่ารักจังแล้วคนดูคลิปจะกดให้ไหมเนี่ยโอเคครับทุกคนหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าชอบกดไลค์ subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ